โอ้ยกินมาถึงนี่เลยนะ
แล้วยังเรียนอยู่ปะ
เรียนอยู่ค่ะ
อยู่ปีไหนแล้ว หรือว่าอยู่
พี่ชายหิวน้ำเหรอ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องบิเล่
สวัสดีค่ะ
เอิร์นเน่ channel นะครับ
channel กันอีกแล้วนะคะ คือวันนี้เราจะมาดูแอป Litmatch อันไม่มีสปอนเซอร์นะคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์
และอะไร เล่นแต่อะไรก็ไม่รู้
ไม่ต้องมาพูดเลยพี่ มาเราฟังกติกาเลยดีกว่า
ไม่ นาฬิกาคือหมายความว่าอะไรกัน
อะไรกติกาไม่ใช่นาฬิกา
กติกาไง
กติกาเรามีอยู่ว่าเอิญจะเป็นคนที่สุ่มโทรหาผู้ชายนะ
ไม่แล้วสมมติว่ามันได้ผู้หญิงอะ
อะไรก็จำกัดเพศไว้แล้ว มีแต่ผู้ชาย
แล้วแต่
แต่พี่ห้ามออกอาการนะถ้าพี่ออกอาการพี่เสียครั้งละ500เลยนะถ้าพี่ออกอาการ2
ชิว
ครั้งพี่เสีย 1,000 แต่ถ้าพี่ไม่ออกอาการเลยแล้วเราสุ่มโทรไปเรื่อยๆแล้วพี่ไม่ออกอาการ
ไม่เรื่อยไม่เรื่อยสลับกัน
ไม่
ไม่สลับกันพี่อยากเล่นด้วยพี่อยากเล่นด้วย พี่อยากเล่นด้วย
ไม่เอามันได้แค่10
ไม่เอา
ครั้งมันไม่ถึงพี่หรอก
ไม่รู้ว่าเลยต้องเล่นด้วยสลับกัน
ไม่
อย่ามาขี้โกง
พี่ ตอนเราคุยกันเราไม่คุยกันแบบนี้นี
ไม่ดูทุกคน่ ขี้โกงดูดิจะคุยกับผู้ชายอย่างเดียวดูดิขี้โกงมากเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอิญค่ะ
อ๋อครับผม
เป็นคนระยองค่ะระยองฮิ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ18ค่ะ
อ๋อ ยังไงฮะผม18 ปีนะครับแต่อยู่ม.5ครับผม
อันนี้พี่อายุเท่าไหร่เหรอ
แต่ต้นปี ผม18 ปีครับ
68 ปี
แต่อยู่ม .5ครับ
ฮะ
เขา18 ปีครับแต่มันเกิดต้นปี คนละปี
อ๋อแล้วนี่
เกิดต้นปีครับเกิด
อยู่กับใครล่ะคะ
อะไรนะครับ แพ็คของอยู่คนเดียวครับแพ็คของ
อ๋อแพ็คของเอาไปไหนอะ
เอาไปส่งให้ลูกค้าครับผม
แล้วนี่ทำงานอะไรอะ
ขายเสื้อผ้าครับ
อ๋อขายกาแฟละสิ
อะไรนะไม่ครับไม่มีครับผม
เฮ้ยไม่มีแฟนด้วยเหรอ
ขายกับพี่สาวครับ
จีบได้ไหมเนี่ย
ขายกับพี่สาวครับ
จีบได้ไหม
สวัสดีครับผมไม่ใช่ผู้ชายนะครับ
เอ้า
สวัสดีผมเป็นทอมครับ
อ้าว โอเคไปละ
เสียงผมเสียงผมเสียงผมจะเป็นเหมือนผู้ชายเฉยๆครับ
โอเคโอเคโอเค อ่ะแพ็คของต่อไปเดี๋ยวเราไปละ
หนีอย่างไวเลยอ่ะดูดิ
โอ้ยอ้วนนะ
และ แต่เขาบ้างก็อยากเล่นบ้างครับ
อะไรอ้วนอะไรอ้วนจะเล่นได้ไง
เอาละครับผมขอเล่นบ้างนะครับทุกคนเอา
โอ้ อุ้ยเจอทองมาก
รับผมบ้างนะครับ
เอาเลย
จุ่มโตนะครับทุกคน
ไม่สนใจหรอก
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อไมค์ครับ
อุ้ย ชื่อไมค์เหรอ
ครับ
ทำไมชื่อน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักก็ลองมาคบกันไหมล่ะ
จริงพูดจริงหรือเปล่า อ๋อแล้วนี่อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
อายุ13จะ14ครับ
โอ้โหเฮ้ย ขายข้างอยู่โคกแล้วนะครับ ฮัลโหล
ฮะ
อ้าว
เอาคนต่อไป
โอ้โหอาตาเสือบ้างผมได้คุยนิดเดียวเองอ่ะ อันนี้ก็มากระซิบแล้ว เกี่ยวอะไรก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ ต่อไปอุ้ย พี่เสียง
ไม่ผมขอเล่นก่อน ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ โอ้ทุกคนต่อไปก็ต้องตายเองแล้วนะดิ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
โอ้ยวางใจ
เอา
ก็บอกให้วางสายเฉยเลย
เหมือนน้องเล่นแล้วเขาบอกวางสายดิไม่เป็นไรเหลือ5 ครั้ง
ไม่เลยอีกครั้งเดียว
อืม ขอให้เจอคนดีๆเฮ้ยเพียง ชื่อเอิญค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
พูดดังๆหน่อยได้ไหมอ่ะไม่ได้ยินเลย
แล้วอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ18 ปีค่ะ
อ๋อครับ
ไม่ได้ยินเสียงอ่ะแล้วนี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อมอสครับ
วิชื่อเพราะซะด้วยชื่อซะน่ากินเลยเหมือนนมหมายถึงนมโฟร์โมสอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วนี่อยู่กับแฟนหรือเปล่าเนี่ยทำไมพูดเสียงเบาจัง
อยู่คนเดียวครับ
ไม่ได้ยินพูดดังๆหน่อย
อ๋อแล้วเธอเป็นคนที่ไหนอ่ะ
เป็นคนระยองค่ะ อยู่กับแฟนปะเนี่ย
อยู่คนเดียวครับ
แล้วมีแฟนยัง
ยังไม่มีครับ
กำลังหาอยู่ใช่ไหมแล้วถึงมาเล่นแอปเนี้ย
ใช่ครับแน่นอน
แล้วนี่อยู่เป็นคนจังหวัดอะไรเหรอคะ
ชลบุรีครับ
อุ้ย ชลบุรีก็แค่ปากซอย อายุเท่าไหร่คะ
19ครับ
อายุ19มันก็เป็นรุ่นพี่อะดิ
ใช่ครับ
แล้วยังเรียนอยู่ไหม
อ๋อยังเรียนอยู่ครับ
เรียนโรงเรียนอะไรอ่ะ
อาชีวะครับ
อ๋อ คุยไม่สนุกเลยคนเนี้ย
ไม่สนุกเลยงั้นก็วางเลยถ้าเธอยอมแพ้เธอก็วางเลย
อ๋อแล้วเธออะเรียนอยู่แถวไหนอะ
เรียนอยู่วิทย์สามค่ะ
อ๋อ
ทำไมถามทำไมจะมาหาเหรอ
ถ้าว่างก็ไปนะ
อะไรนะ
ได้ได้ถ้าช่วงแบบไม่มีเวลาจะไปนะ
มาทำอะไรมาหาเราเหรอ
ก็ได้นะถ้าเจอเธออะ
อยากเจออยากเจอจังเลยอยากเจออ่ะ
ถ้าไม่เจอก็
โอ้ยพี่ชายนั่งดีๆดิ ดูพี่ชายสิไง เอา <laughs> แล้วไม่กดออกทำไม
พอแล้วเกินนาทีแล้ว
คุณไม่สนุกเลยคุณคนที่แบบไม่เฮฮาคนเนี่ย
ทำไมไม่เฮฮาเลยอ่ะ <laughs> แล้วตามพี่บ้างนะโทษนะครับทุกคน โอ้ยกินมาถึงนี่เลยนะ
มึงว่ามึงถามอะไรเขาแบบนั้น
ก็ดูเขาพูดดิทุกคน
เขาหิวน้ำหรือเปล่า
ก็ดูเขาพูดดิ
อ่ะต่อเลย
กินมาถึงนี่เลยเมื่อกี้ โอ้ยทุกคนมันรอนานแล้วอ่ะ โอ้โห นาจางขอเสียสละให้แฟนแล้วกัน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อบาสครับ
ทำไมชื่อหน้าเตะจัง
อะไรนะ
<laughs> บ้าไม่ได้พูดอะไร แล้วอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
20ครับ
โหรุ่นพี่ซะด้วย
แล้วเราอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุ18ค่ะอยู่จังหวัดระยองค่ะ
ระยองนี่อยู่แถวไหนอ่ะแถวชลบุรีเหรอ
ใช่อยู่แถวชลบุรีติดกัน
แล้วยังเรียนอยู่ปะ
เรียนอยู่ค่ะ
อยู่ปีไหนแล้ว หรือว่าอยู่
พี่ชายหิวน้ำเหรอ
ม
ว่าเมื่อกี้พี่ไอใส่เจ็บคอ เอาน้ำไหม แล้วนี่อยู่กับใครเหรอ
อยู่คนเดียวครับ
อ๋อแล้วไม่ได้อยู่กับแฟนเหรอ
แฟนไม่มีโสด
อุ๊ยโสดด้วย เราก็โสดนะ
เราไม่หล่อไม่รวย ผู้หญิงเลยไม่ชอบ
อ๋อ
แล้วน้องทำงานอยู่ปะ
ไม่นะไม่ได้ทำเพราะว่าเรียนอยู่ด้วย
อ๋อ
เอาพี่ชายเจ็บคอเหรอ
ไม่หางานพาร์ทไทม์ทำมาช่วงเย็นเนาะ
กดไลค์ให้ทำไมอ่ะ
ก็จะได้เป็นเพื่อนกันไง
อยากเป็นมากกว่าเพื่อนอะ
ได้เปล่า
ใช่
เรามีลูกคนหนึ่งนะรับได้เหรอ
มุดรับได้หมดแหละ
ลูกชายเราจะ4 ขวบแล้วนะ
อ๋อ
มีลูกตั้งแต่16 17อ่ะ
โอ้ รีบมีไปไหน
ฮะ
รีบมีไปไหน
ไม่ได้รีบไงมันพลาด
แล้วเล่นแอปนี้หาแม่ให้ลูกปะเนี่ย
ใช่ใช่ไม่มีใครเลี้ยงลูกเราเลย หาคนเลี้ยงลูกเราอยู่
เลี้ยงคนเดียวเฟี้ยวดี
ทุกวันนี้เหนื่อยเลี้ยงคนเดียว
อ๋อ
หาคนช่วยเลี้ยง
หาคนช่วยเลี้ยงด้วย
มาเลี้ยงให้ปะล่ะ
โอเคนะครับทุกคนแล้วก็จบไปแล้วนะมันก็ไม่มีอะไรมากเลยมันก็เล่นแบบเหงาหงอยมันก็ไม่มีอะไรมันก็แบบว่า
โอเคนะคะ คลิปนี้มันก็ไม่สนุกเลยนะไม่สนุกเลยมันก็ไม่สนุกเลยเพราะพี่แหละ
บอกว่าตัวเองนั่นแหละ
พี่แหละ
ตัวเองนั่นแหละ
พี่แหละ
คุยอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
พี่แหละคุยอะไรก็ไม่รู้มันนึกว่าเสียงแหบ
ไม่เสียเงินไม่เสียเงินให้ด้วย
เขาก็ไม่เสียเหมือนกันแหละ
ไม่เสียให้ด้วยแหละ
แล้วแต่เขาก็ไม่เสียเหมือนกัน
แล้วแต่ไม่งอนเชื่อ
โอเคนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
ไม่กด
เอาเงินมา
ไม่เอาโอเคครับ
เอาเงินมา
ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะวันนี้
บายเอาตังค์มา
งอนแล้วมึงไปแล้ววิ่ง ไม่